กับห้าศูนย์สามตัว
เจ้าว่าจะให้อยู่หาเก้าเจ้าว่าก็บอกในกล้องอยู่
บอกอยู่แต่ว่าบ่บ่เขียนดิ
อืมหาเก้าคันให้หาเก้าสิว่าหลายตัว
อืม
อันตัวว่าหลายตัวนะ ผมก็บอกว่าอยู่หาเก้าไว้นะไม่เด้อแม่นบ่
อืมแม่น
จะลืมถิ่มหลักสิบไว้ อยู่หลักสิบอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวก็ เด่น หนึ่งกับสองเนาะ เด่นไปที่สองเด้อ
บนหลักสิบ แม่นบ่
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ
เอา
เอาเด้อ
เป็นจังไดงวดที่ผ่านมา
โอ้ยก่อนที่มันมาแล้วบ่ได้บ่ได้ลงให้หาเก่าเนาะ
อ่า
ได้แต่เว้าซื่อๆมื้อนั้น
แต่แต่ว่าซื่อๆว่าให้พี่น้อง ซื้อในเด้อหาเก่านะ
เราเราบอกว่า อยากให้หาเก้าอีกอยู่ตัวหนึงแต่ว่า
ย่านหลายตัว
ย่านว่าหลายตัว
เออว่าหลายตัว
อืม
ได้ได้เว้าอยู่แต่ว่าหากบ่ได้เขียนให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
แม่นแม่น ให้พี่น้องจับบอกเพิ่นผู้ละคนซื้อ เอฟ ซี ซื้อสิดิ
อืม
ซื้อแต่ตัวเขียนให้ดิแม่นบ่
อืม
แม่น
เป็นไปตรงนั้นเด้น่ะ
หลังหลังคนเพิ่นก็บ่ได้ฟังเบิดดอกเพิ่นก็ เบิ่งแต่ตัวเลขอะนะ
แม่นเขียนเอาตัวนั้น
เพิ่นก็เลยบ่ได้ซื้อเอา ถือบ่ล่ะ
ก็ ก็บ่ถือคือกันแหล้วมันออกล่างเนาะ
บ่ถือคือกันอืม
อืม
มันบาทสามสิบห้านึงเว้ย
อ๋อ
<laughs> บาทสามสิบห้า
เป็นเลขอันอีกคือเก่า
สามสิบห้าก็เลยว่าอยากไปเลยแล้ว
บ่อยากปานใดล่ะติ
แม่น
เลขน้ำถือเลขอันเบิดแท้เนาะ
อันมันตั้งหกหาก็อัน
เลขจังได๋หกห้าอันเนาะเลขว่าเป็นตาอันก็อันหกห้าเนาะ
อันหมดอันถูกแนว
เอออืม
ดังมาแต่ทางใดบุ
อืม
ของก็ฟันไว้ของตายหรือมันก็ได้อายุหกสิบห้าปีเต็มนี่น่ะ
อืม ฝันว่าเจ้าของตาย
แม่น
โอ้น่าสิซื้อแน่
ว่าจะซื้ออยู่มันเห็นเลขอันก็ไม่อยากอีกแล้วนี่บัดเนี่ย
อืม
ไม่อยากเลยว่าหาที่หาขาดทุนแบบว่าหันหรอก อันนี้ เอา
เอางวดนี้
วันนี้ต่อ
ต่อคือเก่า
เอาไปวิ่งไปแลนเบิ้งพี่น้องเอ้ย
อืม อืม นักรบต้องมีบาดแผล
แม่แม่ต้องรับต้อง
เป็นนักรบไม่ต้องกลัวบาดแผล
เออเป็นนักรบไม่ต้องกลัวบาดแผล
เออ เออมันต้อง
ต้องสู้ต่อไป
ต้องสู้แล้วมักก็ต้องเอาแล้ว
แม่น
เออ
มันก็
เนาะแม่นบ่
มันมักเนี่ย
คนมักคนชอบเนาะ
คนชอบอ่ะ
เออแล้วแต่ผู้มักผู้ชอบก็แล้วกัน
ถูกแน่ผิดแน่เป็นไปตามสูตรเนาะ
อืม
สูตรแต่มันแต่มันเข่าตอนเนี่ยมันก็โอ้สุดยอด
ก็ คักแล้วเนาะ
แม่ก็ซื้อบนล่างบนล่างนี่วะว่าจะบ่เหลือเลยล่ะ
อ่า
อืม
เอาเป็นบนเป็นล่างเนี่ยมัน
ถ้ามัน ครับเพราะ พอสบายให้ให้เตรียมสูตรนี่ก็คือทุกงวด
ซื้อทุกงวดเลยขันเต็มสูตรบนล่างเนี่ย
ทุกงวดถ้าให้เต็ม
นี่เราหาไปคัด
หางวด
แม่น
คัดให้ซื่อ
คัดกับว่าคัดกับว่าคัดแบบ
คัดบ่ถึงตัวมัน
คัดมาถือตัวมันสำคัญเนี่ยมันก็
ๆคัดตัวคัดตัวถือออก
คัดตัวถึงออกคัดตัวบ่ถึงใส่
คัดตัวถือใส่
โอ้ยเป็นตาง่ายเลยเป็นตาง่ายเลย
โอ้
คิดว่าที่ดีแล้วบักซี่เก่าเนี่ยตัวหนึ่งบักคังๆอ่ะ
อ่า
ว่าบนมันจะไปออกล่างแล้วอันออกล่างคือจบเลยแล้วว่าบ่ออกบนอีแท้ว่าเดี๋ยวมันนะ
เอาก็
คิดว่า
ก็หลายๆหม่องเนาะเลขสูตรก็
แม่น
มีเข้ามีหลุดนั่นล่ะก็เป็นธรรมดา
อ่ะมื้อนี้ก็สิมาตาม มื้อนี้จะให้อันใดก่อน
แต่บนก่อนเนาะ
บนอย่างเดียวคือเก่าบ่
เอาบนอย่างเดียวก่อนติ
บนอย่างเดียว บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
ล่างนี่เป็นจังไดล่าง
ลำพันเฮ็ด
โอ้บ่ทันได้
จังหนึ่งก็สิให้แบบบนล่างเลยบัดน่ะ
อืมครับ
อืม
อย่างหนึ่งให้คิดคิดเบิ่งเคลียร์เบิ่งก่อน
อืม
มันสิพลาดแบบบางหันน่ะ
ครับ
มันเสียโอกาสนะผู้บ่มักซื้อเนาะ
เสียโอกาส
เสียโอกาส
เสียโอกาสผู้ซื้อ
เอา แต่ว่ามื้อนี้สิให้แต่บนไปก่อน
แม่น
บนอย่างเดียวอ่ะพี่น้องเขียนไปพร้อมกันของพ่อไสวงวดวันที่สิบหก
บนอย่างเดียว
เป็นเลข
ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะเดี๋ยวจะเขียน
แม่น
ให้พ่อไสวเป็นคนบอกแล้วแอดจะเขียนเองจะ บอกไปเทียละอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิถามไปเทียละอย่างอ่าเอฟ
ได้
ซี ที่เบิ่งอยู่ก็เขียนไปพร้อมๆกัน ถ้าผู้ใดอยากได้ตัวเลขเร็วก็เขียนไปพร้อมๆกันถ้าผู้ใดรอได้ก็รอแอดมินเขียนแล้วจะค่อยสิโชว์ตัวเลขให้เบิ่งเนาะ
แม่น
เออลางคนเพิ่นใจฮ้อนก็ถ้าเขียนไปพร้อมกันเลยอ่ะพ่อไสวบนอย่างเดียว ตัววิ่งมีตัวไหนนะครับ
หลักสิบมีศูนย์หนึ่งสอง
หลักสิบศูนย์หนึ่งสอง
ตัดไปหนึ่งกับตัด
ฮะ
ตัดเอาหนึ่งกับสอง
ศูนย์ศูนย์ไม่ต้องเขียนติ
ศูนย์ไม่ได้เขียนมันหลายตัว
โอ้แต่แต่ที่จริงเรามันมีสามตัวบ่
อ่าเห็นบ่
แม่นี่สามตัวครับผม
นี่คือเป็นหลักหลักสิบ
หลักสิบ
หลักสิบบน
แม่น
หลักสิบบน
บ้านกับสามที่ห้า
อ่า หลักสิบบนเด้อทุกคนมีศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง
เอาเขียนให้เพิ่นตัวน้อยๆจักหน่อยนี่เป็นหยัง
ครับ
เอาแล้วแต่ที่เขียนเด้อ
เนาะ เอา
ศูนย์หนึ่งสอง
เอาเอาไว้ข้างหลังเพราะว่าเขียนหนึ่งกับสองไปแล้ว อ๋อ
ครับเน้นไปที่ตัวใดครับหลักสิบ
เน้นไปที่สองเนาะ
เน้นไปที่สองวงกลม
หลักสิบ
หลักสิบบน นี่คือหลักสิบบนเด้อ
เอาพี่น้องฟังไปน้ำเด้อศูนย์หนึ่งสองเนาะหลักหลักสิบบนอย่างเดียว
ครับ บนอย่างเดียววงกลม
เน้นที่สอง
วงกลมวงกลมสีแดง
เดี๋ยวเอาสีแดง สีแดงมาวงกลม
อ้าววงกลมสีแดง ถ้าใครมีหลักหน่วยเด่นๆก็เอามาใส่เอา
แมน
แม่นบ่ครับ
แมน
คือตัวเน้นนี่ ศูนย์หนึ่งสองนี่เน้นที่สุดคือสองเนาะ
แมน
ครับเอาบัดนี้
จับคู่
จับคู่เด้บัดนี้
จับคู่ห้าสองแปด
ที่ เอา
สามตัว
สามตัวเลย
แมน
ครับห้าสองแปดกับ
ชุดเดียว
กับมีสองอยู่น้ำเนาะ
แมน
อ่ามีมีสองอยู่น้ำอยู่
ห้าสองแปดเด้อทุกคน
ห้าสองแปดอ่าพี่น้องเขียนไปพร้อมกันเด้อ
สามตัวเม็ดเดียวหางเดียวเท่านั้นเนาะ
แมน
เอาแอดจะเขียนตัวใหญ่ๆงามๆจักหน่อยเดี๋ยวเวลาโชว์พี่น้องถือว่าเขียนตัวเล็กไม่เห็นเนาะเขียนตัวใหญ่ๆสิเนาะ เอามีแค่นี้บ่ครับ
สอง
เลขสองตัวให้
เอาสองตัวเอาสองตัวมีอย่างไรครับ
อืม
มีศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
มีศูนย์ห้า
กับสองแปด
กับ
สองแปด
สองแปดนั่นเห็นบ่
อืม
พ่อสายไว้บอกว่า ตัวเลขหลักสิบบนนี่ มีศูนย์หนึ่งสอง
แม่น
พอมาจับสองตัวเนี่ยมันมีศูนย์ห้าเห็นเนาะ ก็คือให้พี่น้องจับจับเองน้ำเนาะ มีแค่นี้ป่ะครับศูนย์ห้า
มีมีแค่นี้ครับผม
ศูนย์ห้า
มีแค่นี้
กับ
สีมี
แต่สิมีหลายคนอยู่แต่ว่าท่านให้อีกให้ให้คิดจะน่าดีก่อน
สองแปด อืม อืมอันนี้มามาตามเร็วผลเนาะ
มาตำ
หวยหวยมาแต่ออกวันหมู่วัน
แม่นวันน่ะขัดมาอีกสองสามมื้อเนี่ยสิให้หมดเลย
ให้ให้เฮ็ดให้แน่นอนก่อนเนาะ
แม่น
ให้มัน นิ่งๆก่อน
เอาวันนี้ไปเบิ่งก่อน
เอาผู้ใด อยากเอาไปจับเองก็ศูนย์หนึ่งสองเนาะไปจับกับตัวใดมักยังใดก็ไปจับเอาแต่พ่อสบายจับให้ สามตัว มีห้าสองแปดเม็ดเดียว สองตัวพ่อสบายจับให้ศูนย์ห้าสองแปด เอาเขียนแล้วแล้วเดี๋ยวพี่น้องถือว่าถ่าโดน โชว์เลยเนาะโอ้เดี๋ยวมีตัวเน้นๆบ่นี่สองตัวนี่เอาเน้นดิเบิ่งหน่อย
เน้นดูบ่เราที่เน้นดูบ่
ฮะ สองตัวนี่ไหม
ว่าท่านเลี้ยวไหม
บ่
แต่
มันเน้นนิดเดียว
ทันแล้ว
เอาบ่เน้นดิ
ไม่ใช่ไหน อันนี้เน้นว่าได้แล้วฮะมันมีอีกอ่ะ
โอ้
อืม
แต่หาเจ้ามาอีกบางทีให้ที่ให้หกตัวเนี่ยที่ให้เพิ่นลงรางเลยทั้งเสียพวก้นี้
เอา โอ
อ๋อ
ให้เพิ่มมาอีกนะอีกสี่ตัว
เอากระสันจะเฝ้าเน้น
อ๋อ
จะเพิ่มเน้นเนาะ
ถ้าถ้าเน้นถ้าเน้นมาอีกรอบนึงเนาะ
ครับ
แมนให้คิดดีๆก่อน
ครับเอาเอาเอาให้พ่อสวัยโชว์เลยครับ
ครับ เราจะ
บัดบัดนี้ที่ให้เป็นหกตัวน่ะ
ให้เป็นบนเป็นล่างให้เนาะ
แมนน้องเสีย
อืม
ก็มันมันค่อยว่าอัน มันค่อยว่ามีปัญหา ไอ้บนไปออกรางแล้วคนก็ตื่นแต่บนนั่นเสียมันก็บ่ตื่นแล้ว
พี่น้อง อย่าเฝ้าโทรเข้ามาเด้อถ่ายคลิปอยู่ครับ เอา สรุปแล้วก็คือ บนอย่างเดียว
แม่นบนอย่างเดียวก่อน
ห้าสองแปด แล้วก็สองตัวศูนย์ห้าแล้วก็สองแปด อ่ะถ้าพี่น้องบ่มักตามนี้ก็เอาหนึ่งกับสองกับศูนย์นี่ไปเป็นหลักสิบ
แม่นครับพี่
ไปเป็นหลักสิบจับกับตัวใดก็ได้
แม่น
ครับ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งก็เดียวหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดอยู่ว่าเฮ็ด
อืม
อ๋อ
วันว่าเฮ็ดให้
ครับ
ให้ให้พิจารณาดีก่อนตัวเนี่ย
ครับอันนี้เอาไปซ้ำนี่ก่อนเนาะ
แม่น
อ่ะ เอาพี่น้องแคปบานี่แคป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 อ้าวหมดเวลาครับหมดเวลาแล้วอ่า
นี่
ครับ
<laughs> พี่จะใจงวดว่างั้น
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวทุกคนเนาะเดี๋ยวรอให้พ่อสวัยเราจับให้ครบหมดทุกตัวก่อนเราค่อยมาตามอีกครั้งหนึ่งเนาะ
แม่น
ครับครบที่ปล่อยหกชุด
แม่นหกจุด
อาจจะเป็นทั้งบนทั้งล่าง
หกหกชุดนี่ให้ไปบนล่าง
แม่น เป็นบนลาเลยเป็นให้เป็น
อาจจะเป็นบนล่างเลยเนาะ
ครับ
สองสูตรใส่กันไหม
เอา ห่วมกันเลย
เออห่วมกันเลยเพิ่นเฮ็ดแบบนี้มัน
อืม
มันเสียโอกาส
ครับ
อืมครับ
แม่นบ่
อืม
เสียโอกาสบัดนี้ให้เพิ่นไป ไปพิจารณาเอาบัดเนี่ยผู้ซื้อ
ครับเอาจังใดก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งก่อนนะครับ
ครับ
จังใดก็จะมาตามให้อีกคือเก่าเพราะว่าพ่อสวัยยังบ่ทันได้ปล่อยล่างตอนนี้มีแต่บนอย่างเดียวแล้วก็บนนี่ก็ยังบ่ทันได้ เต็มปานใด
มันทันเต็ม
ครับยังยังอาจจะมีเพิ่ม
แม่นคือเพิ่ม
ครับอาจจะมีเพิ่ม
บ่ทันเต็มสูตร
อ่าบ่ทันได้เต็มสูตร
อันนี้ให้เป็นน้ำจิ้มไว้ก่อนแล้วว่าให้หลักสิบมาก่อน
อ่ะ อ่ะ
หลักสิบบนเด้อทุกคนมีหนึ่งมีสองมีศูนย์ จับคู่สามตัวก็คือ ห้าสองแปด สองตัวมันก็จับให้ศูนย์ห้ากับสองแปดนะครับ เอฟ ซี ท่านใดมีหลัก มีเด่นหลักหน่วยก็เอามาจับใส่หนึ่งกับสองกับศูนย์ของพ่อไสวนะครับผม
อ่าพี่น้องผู้ใดอยากเอาไป
เอาเดี๋ยว
ตั้งประเทศก่อนก็ได้เด้อ
ไม่
เพราะว่าของพ่อไสวนี่มักมักไปอยู่เรื่อยเด้อลางเทื่อ
มา จอบไปอยู่ติ
เออจอบไปเรื่อยเดี๋ยวมื้ออื่นวันศุกร์นี่
เออ
อ่าพี่น้องผู้ใดมัก
โอ้จอบไปอยู่บ่
เอ่อผู้ใดมักก็ลองลองเอาไปเบิ่งลางเทื่อมันจอบไปเรื่อยนะ
ครับผม
อ่าถ้ามันไปไปเพื่อนบ้านเนาะอ่าก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับ
อ่ะโอเคครับผมอ่ะขอบคุณพ่อไสวมากๆครับผม
อ่าสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครั
บัอุ้ยอย่าลืม
บ หึ
เบอร์โทรแหม่สิให้เพิ่นเทื่อว่าเบอร์โทรนี่
เออ
มึงงวดเราก็มาเอาอ่าเอางวดเต็มอ่ะ
เออ
เอางวดเตรียมบ่โอ
เออผม
เอาสิให้อยู่ว่าเบอร์โทรนี่
โอเคครับผม
แม่นไหนอยู่
พี่น้องขอได้หลายเดี๋ยวนี้
ครับ
อ่ะครับขอบคุณพ่อไสวครับผม
อ่าเดี๋ยวติดตามกันนะครับผม
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม